ละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons ที ดี ภาค หก ครับผม เริ่มมาเราเปิดกล่องกันเลย อือฮึจริงๆ ครั้งเนี้ยที่ผ่านมาเมื่อกี้มันมีอัปเดตอะไรสักอย่างหนึ่งมา ผมก็รู้สึกแบบคาดหวังเลยนะ ตอนแรกว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า แต่พอผมกดเข้ามา มันเป็นแค่ fix bug ธรรมดาครับ <laughs> มันไม่มีอะไรที่ว้าวเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร วันนี้เราจะมาเล่น challenge กันนะนะ สบายๆครับ สบายๆ ชิลๆไป ด่านนี้มีตัวให้เลือกน่าสนใจเยอะแยะ อืม ไอเดียผมก็มีอยู่นะสำหรับการที่แค่มองเห็นแค่นี้ การเงินเรามีอยู่แล้วจากเรือ การป้องกันดีๆ เรามีเจ้ามังกี้เอส ด่านนี้เรามีตัวที่แบบว่าเจ๋งๆเยอะเลยครับ แต่จะทำได้ดีต้องมีการเงินที่ดีครับ งั้นเราเข้ามาเลย เดี๋ยวเริ่มมาก็ วางฮีโร่ก่อนอยู่แล้ว ด่านนี้ตัวเรือน่าจะเป็นหนึ่งในตัว main ที่ได้ใช้เยอะที่สุด ฮีโร่แบบนี้เวลาวางต้องวางดีๆนะ เพราะว่ามันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะ โดนบดบัง สายตาได้ ว่าตรงนี้ก็ไม่แย่นะ เนาะ อืม ยิงได้ต่อเนื่องดีอยู่ ผมเน้นฮีโร่ไว้แค่ข้างหน้าพอ ไป โอเคครับ ชิวๆไป โอ้ ผมนี่ไว้เหรอ auto start มา แน่นอน Buccaneer หนึ่งในตัวโปรดของผม วางให้เป็น long range ไปเลย เพราะว่าเราจะเอาตัวนี้ให้กลายเป็นสายการเงิน จริงๆอยู่หน้าๆก็ไม่ได้ดีที่สุดหรอก แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรือยิง strong แล้วก็ตัวฮีโร่ยิง first ผมว่า ลงตัวอยู่นะ ลงตัวอยู่ ลงตัวอยู่ ชิวๆไปก่อนเนาะ ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่า เสียงเพลงด่านนี้มันเปลี่ยนไปด้วย หรือว่าผมไม่เคยสังเกต แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่ใช่เสียงนี้แน่ๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราอัพ สองพันสามร้อย ก่อนเลย กองทัพเรือครับ เราจะเอาเรือต้นเกมมาก่อนเพื่อกันเงิน ชิวๆ จริงอะแหละ ก็มีคอมเมนต์บอกมาเนอะ หลังจากด่าน ลูนาเลียสแบบ Elite แล้วอะ นอกเหนือจากนี้คือผมรู้สึกชิลมากเลยอะ มันเป็นเกม มันเป็นด่านแบบ สบายๆครับ เล่นเกมเนาะเราก็อย่าไปเล่นให้มัน หนัก อย่าไปเล่นให้มันเครียด เราต้องเล่นให้มันแบบชิลๆอย่างนี้แหละครับ นี่คือหนึ่งในเหตุผลของการเล่นเกมครับ เพื่อผ่อนคลายนั่นเอง แต่บางทีเกมมันก็สามารถที่จะเอามาเป็น challenge ได้เหมือนกัน ก็ไม่เป็นอะไร แล้วแต่คนครับ มุมมองของแต่ละคนในแต่ละเรื่อง มันก็อย่างนี้แหละ มันก็ไม่เท่ากัน มันก็แตกต่างกันไปได้บ้าง แล้วแต่ละคนล่ะ มองว่ายังไงบ้าง คำว่าเกมสำหรับคุณนั้น คือรูปแบบไหนครับ แชร์ให้ฟังกันหน่อยก็ได้นะ อ่า หลุดไปได้ตัวหนึ่ง <laughs> เสียเวลาเลย เพราะมันนานขึ้น ป้อง สำหรับผมเกมอะนะ สนุกเรียกว่าเกม ไม่สนุกไม่เรียกว่าเกมครับ เพราะฉะนั้น เวลาเราเล่นเกม เน้นให้มันสนุกเข้าไว้ แล้วชัยชนะหรืออะไรนอกเหนือจากนั้นอ่ะ มันคือผลพลอยได้ครับ ตรงนี้ก็โอเคนะ เราต้องเป็นคนเล่นเกมครับ อย่าให้เกมเล่นเรา อย่าให้เกมมาเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต อย่าให้เปลี่ยน อย่าให้มันมา อย่าให้มันมามีเอฟเฟกต์อะไรกับชีวิตเรามากมายจนเกินไป มันถูกออกแบบมาให้เรารู้สึกเพลิดเพลินกับมันครับ แต่ให้เรารู้ผิดรู้ชอบก็พอแล้ว ว่าเวลาไหนควรทำอะไร เวลาไหนควรเป็นแบบไหน อ่ะ หลุดนิดหน่อย เดี๋ยวผมต้องไปสร้างเรือข้างบนบ้างแล้ว กันหลุด กันหลุด ไว้สักตรงนี้แล้วกันนะ มันช่วยยิงตอนต้นได้ด้วยไง มันช่วยยิงตอนต้นแล้วก็ยิงตอนท้าย ผมถือว่าตัวแบบนี้โอเค อืม ยิงดีอยู่ ใช้ได้ครับ ถึงมันจะหลุดไปเดี๋ยวมันก็มาเจอเราใหม่อยู่ดี โอเค แต่หลุดยากหน่อยนะ แต่ตัวเหล็กกำลังจะมาแล้วทุกคน จบด่านนี้ผมต้องสร้างให้ สามารถโจมตีเหล็กได้ครับ นั่นคือการอัพ แจ็คสเปโร่ของผมให้เป็นฮอตช็อต ห้าร้อยพอดี นี่แน่ แค่นี้เอง แล้วหลังจากนี้ก็สบายมากขึ้นละ ผมสร้างเรือเพิ่มได้ ผม ไว้ตรงนี้ด้วย ดักเอาไว้ครับ ดักเอาไว้ตามจุดต่างๆครับ จุดนั้นนิดหน่อย จุดนี้นิดนึง อะไรอย่างนี้ เอาให้มันครบถ้วนครับ ไปหนักทางเดียวมันจะลำบากเอาตอนท้ายได้ แบบถ้ามันผ่านไปได้แล้วยังไงต่อล่ะ ตรงนี้ผมเพิ่มจำนวนขึ้นหน่อย เงินเราจะดีขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน แต่ด่านนี้ตัวเมนของผมจะไม่ใช่เรือหรอก เรือมันเป็นแค่ตอนสตาร์ทครับ มันเป็น choice ที่ดีมากๆในช่วงต้นเกม ป้องกันดีดี ไว้ขวาหน่อย ถ้าไว้ซ้ายมากเดี๋ยวมีปัญหา วางปึ๊ก ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ โอเค ตรงนี้เพิ่มอีกตัว ถึงไม่ใช่จุดที่ดีที่สุด แต่ผมก็ ผมก็โอเคนะ ตรงนี้ดีที่สุดที่ผมคิดอะ มันแบบ มันดูกลมดีอะ แล้วเวลามันยิงทั้งหน้าทั้งหลังมันแบบทำ damage ได้เยอะ หลุดไปก็ไปเจอเรือเราต่อ มันเป็น loop ที่แบบ เกิดเป็นบลูนเนี่ย ใช้ชีวิตยากนะ ต่อสู้คืนไม่ได้ ถ้าวิ่งไปไม่ถึงเส้นทาง เราก็จัดเรือไปอีกครับ ตัวนี้ไม่น่ามีปัญหา แต่ใช้ความสามารถเผื่อไว้หน่อย อือฮึ อืม นี่ดู ผมยังไม่ได้อัพ Grapeshot เลยนะเนี่ย ถ้าอัพ Grapeshot เพิ่มขึ้นมานะ ก็จะดียิ่งขึ้นไปอีก ยังเล่นแบบยิงกระสุนตัวละหนึ่งนัด หนึ่งนัดอยู่เลย ด่านนี้ปกติให้เล่นแค่สี่ห้าเอง เราไม่ต้องทำอะไรแล้ว เราแค่สแปมเรือพวกนี้ เราก็จบแล้ว เอาอยู่ แต่ความพึงพอใจแต่ละคนมันไม่เท่ากันครับ ผมรู้สึกว่ามันต้องมีเยอะๆ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าสมมติว่า ดูมาสักพักนึงอ่ะ จะสังเกตดูเลยว่าเรือผมเนี่ย เลเวลจะเยอะที่สุด พวกตัวเรือ ไอ้ Buccaneer นี่แหละ เรือดำน้ำไม่เท่า Buccaneer ผมชอบ ส่วนตัว ส่วนตัว แต่ละคนก็ชอบเน้นตอนต้นเกมต่างแตกต่างกันนะ บางคนอาจจะเน้นแบบ military primary อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็แล้วแต่คนครับ เราชนะแบบธรรมดาละ เดี๋ยวเราจะไปต่อให้ถึงด่านหนึ่งร้อยกันเลย ทำได้อยู่แล้ว ในรูปแบบที่ผมเห็นอันนี้อยู่นะ ขอ Favor Trade ก่อน เงินก็จะแบบกระจุยกระจายครับ อัพขึ้นไปเรื่อยๆ เงิน มีกินมีใช้ครับ สิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตครับ จะบอกว่าไม่สำคัญก็ไม่สามารถพูดได้เต็มปากครับ คือเงินนั่นเองครับ ทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ชีวิตในเกมนะ บางคนก็จะบอกว่าเงินไม่สำคัญ อ่า แต่ความเป็นจริงแล้วเงินสำคัญนะ ไม่งั้นเราไม่หากันหรอกจริงไหมครับ เดี๋ยวผมต้องอัป Grapeshot เพิ่มขึ้นมาแล้ว มันเริ่มแบบบุกเข้ามาแล้วไง นี่ผมเผลอใช้อะไรสักอย่างใช่ไหม เซรามิกเนี่ยจะเป็นปัญหามากๆจริงๆเลยนะ เวลาเราเล่นไปเรื่อยๆครับ ใครเล่นเกมนี้บ่อยจะรู้ครับ หลังๆอ่ะความน่ากลัวไม่ใช่ ดี ดี ที ไม่ใช่อะไรหรอก มันคือเซรามิกเนี่ยแหละ จำนวนยิ่งเยอะแล้วฆ่ายากซะเหลือเกิน ยิ่งใครแบบว่าเน้นใช้ลูกดอกนะ ยากมาก โหได้อีกแล้วเนี่ย เงินดีจริงๆเลย เดี๋ยวผมอัพแค่นี้แหละ พอเรือครบพวกนี้ผมก็ไม่เอาละ จะเน้นเป็นการต่อสู้แบบหนักๆละ อืม อืม ใช้ skill ด้วยอะ จัดไป ชิวๆ มันเหมือน มันเหมือนจะเยอะ มันเหมือนจะยาก แต่ว่ามันไม่ยากขนาดนั้นเนี่ย เดี๋ยว อันนั้นนั่น อันนี้เมื่อกี้หลุด เมื่อกี้หลุดเลยนะ มีใครสังเกตเห็นไหม กองเซรามิก ถ้าเห็นกองเซรามิกหลุดอะ ห้ามเด็ดขาดเลย มันอันตรายมาก มันแรงครับ ถึงได้บอกว่าเซรามิกนี่แหละ ปัญหาระดับชาติ แต่หลังจากด่านเนี้ย เดี๋ยวผมจะ Grapeshot ให้เต็มที่ละ มันก็จะไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ละ เพราะตั้งแต่มาเนี่ยมันโจมตีด้วยการยิงลูกดอกธรรมดา ใช่ไหม จาก Buccaneer แต่ตอนนี้จะมี Grapeshot เสริมขึ้นมา ทำ damage เพิ่มได้อีกประมาณนึงเลยแหละ เฮ้ย แต่ก็หลุดเยอะเหมือนกันนะน่ะ ไหวจริงกับเพื่อน แพ้ได้นะนั่นน่ะ ลองดูก่อน แพ้เปล่า แพ้เปล่า ไม่แพ้ ไม่แพ้ก็ไม่ยอมอ่ะ นี่เพราะเรามี Grapeshot แล้ว ไม่ยอมเอาการป้องกันมาตั้งแต่แรกครับ สวรรค์ลงทัณฑ์ บอกว่าประมาทอย่างนั้นเหรอปั่นซ่า ปั่นซ่านี่นายประมาทไปแล้ว โอเคครับ ผมเอา Hot Shot ให้ด้วยอะ เพื่อความแสดงความไม่ประมาทจนถึงที่สุด จริงไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้เนี่ย อือฮึ อือฮึครบ ครบถ้วน เรียบร้อย ทีนี้การป้องกันของเราดีขึ้นกว่าเมื่อกี้เยอะเลยครับ เยอะเลยจริงๆ เดี๋ยว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อัพเป็น tier ห้าซะเลย สองหมื่นสามพัน สองด่านได้แน่ๆ เรียบร้อยครับ สวยงามสุดๆ เอาละ เดี๋ยวผมมาเน้นตัวป้องกันของผม เบื้องต้นผมอยากเน้นเจ้านี่นะ Monkey Ace แต่ว่าเดี๋ยวผมเอา Heli Pilot เข้ามาเสริมก่อนดีกว่า มันวางตรงนี้ได้มันเท่ เออวางไม่ได้ไม่เท่ วางบนก็ได้ สายบนไป ทีนี้ครับ จะรวมพลความโหดแล้ว น่าเสียดายที่ด่านนี้นี่เราไม่มีตัวอะไรที่ทำลายพังตัวดีๆ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกตัวที่มันสามารถยิงพังตัวได้ตัวเองด้วย ผมเลยต้องอัพสายกลางคู่กับมันทั้งๆที่แบบ ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่แต่ต้องทำครับ บางทีบางเรื่องมันก็เลี่ยงไม่ได้นะ เรามี Heli Pilot มาละหนึ่ง ซึ่งโอเคอยู่ โอเคครับ เงินก็ขึ้นค่อนข้างเร็วต่อด่านนะ เราเพิ่งผ่านด่าน หกสิบ กว่ามา ได้เป็น tier ห้าเลย ตัวน่ากลัวหนึ่งตัวมาแล้ว แต่ตัวนี้แหละ ตัวที่ผมจะเน้น main ในด่านนี้ตอนแรกอะ จะเป็นสายไหนดี มี option ให้เยอะมาก แต่ว่าไม่ว่าจะไปสายไหนก็ต้องคู่กับสายกลาง Spectre ก่อนเลยไป Spectre เหรอ เอา Wing ก็ได้อะ เอาเป็นสายนี้ไปก่อน สบายๆครับ ชิวๆ เดี๋ยวนี้จะเป็นหัวหน้าใหญ่ Spectre มาละ เดี๋ยว เก้าหมื่น ผมว่าการป้องกันก็ น่าจะสบายละ แต่หนึ่งตัวที่จะช่วยให้เราชนะเจ้า ดี ดี ที ได้ดีนิดนึงในด่านนี้นะ คือเจ้า Heli Pilot Heli Pilot สายล่าง สาย support นั่นแหละ มันมีความสามารถ เฮ้ย หรือว่าสายกลาง เดี๋ยวผมเช็คก่อน สายกลางครับ พูดผิดขอโทษนะ มันมีความสามารถในการ ผลักบลูนกลับ อันนี้ดีมาก ยิ่งเป็นโมแอปอะมันจะ slow ชอบมากเลย หลายคนอาจจะมองว่ามันไม่เก่ง บางทีตัวนี้มันช่วยอะไรเราได้เยอะมาก โอเค การป้องกันของเราไม่กังวลนะ ส่วนตัวผมไม่กังวลอะไรเลย อืม เดี๋ยวรอ เก้าหมื่น Flying Fortress มาก็สบายละ ง่ายสองด่าน <coughs> แค่ Heli Pilot ที่อยู่ข้างหน้านั่นก็ช่วยผมได้เยอะมากๆแล้วล่ะ แล้วเราก็ได้แล้ว จึ้ง Flying Fortress ครับ สวยงาม จะให้ต่อว่าสมบูรณ์แบบไหม ก็ได้นะ มีอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจ แต่ผมไม่ชอบที่มันเป็นสายล่างนี่เลย แต่ถ้ามันไม่ใช่นะ จะดีมากเลย แล้วด่านเนี้ย มันน่าสนใจแต่มันจะติดติดบางเรื่อง ตรงที่ว่าด่านเนี้ยมันมีต้นไม้บังเยอะ จะบุกไปทางเรือแล้วบุกบุกไปหายาก มันจะโดนบดบังเส้นทางไปหมดเลย งั้นเราก็มาเน้นเครื่องบินต่อ คราวนี้จะเอาเป็นสาย Sky Shredder นะครับ เก่งมากตัวนี้ ข้อ ข้อที่เราไม่ค่อยแบบว่าจะใส่ใจมันเท่าไหร่อ่ะ แต่เป็นข้อสำคัญของเขาอีกหนึ่งข้อ เฮ้ย ไม่ได้ตัวนี้ต้องอยู่กลาง ตัวนี้ต้องอยู่กลางแมป จริงๆมันเปลี่ยนรูปแบบมานะ ช่างมันอัพไปก่อน เอ่อ ธรรมดาแบบวงกลมธรรมดา อือฮึ ตัวนี้ต้องวางกลางแมป ถ้าเราไม่ได้คิดจะไปกับแบบสายล่างอ่ะ ต้องวางกลางแมป แต่ถ้าเราไปกับสาย กลางอ่ะ เอ้ย พูดผิด ถ้าไปสายกลางยังไงก็ต้องวางกลางแมป หรือว่าตรงจุดที่เหมาะสมที่สุด แต่ถ้าไปกับสายล่างอ่ะ ไม่จำเป็น มันมีเซ็นทรัลได้ ซึ่งไอ้เจ้า central pad เนี่ย เราสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าให้มันเซ็นทรัลตรงไหน ตรงนี้เป็นจุดกลางอย่างเงี้ย พอตรงนี้เป็นจุดกลาง ไอ้เจ้า Spectre ของเราก็จะไปตรงกลาง เป็นนี่คือเซ็นทรัล เราเลือกได้ไง หรือเลือกตรงกลางไหนก็ได้ นี่เป็นอัปเดตมา ซึ่งถือ ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะ เราได้ไม่ต้องแบบ ไปล็อกตัวเองให้ ต้องอยู่แต่ตรงกลางอย่างเดียว แล้วบางด่านมันไม่ได้เน้นตรงกลาง เราจะทำยังไงล่ะ นี่ก็ตอบโจทย์เลยล่ะ สบายแล้วล่ะ การป้องกันของเรามันใช้ได้มากๆเลย งั้นก็เน้นเครื่องบินไปให้หมด เจ้านี่ก็จะเป็นสาย สุดแข็งแกร่ง จริงๆอะผมชอบสายล่างนะ สายเนี้ย สายเนี้ยแอบเก่ง ล็อกไว้ซะตรงนี้ มันมีลูกน้องมาช่วยยิงไงนั่นแหละของดี แล้วเราสามารถที่จะสแปมตัวนี้ได้ ถ้าไม่อยากอัพเยอะ อัพแค่นี้ก็พอครับ แค่ไม่ไม่กี่ tier พอ ล็อกไว้ตรงนี้แหละ หนึ่งตัว เพราะว่าที่ผมเลือกมันมาอยากจะใช้ก็แค่อยากจะได้การ slow ไม่ต้องอัพ pursuit ก็ได้ เพราะยังไงผมก็กะจะล็อกมันอยู่แล้ว ให้มันยืนอยู่ตามจุดต่างๆครับ มันจะ slow ตามจุดต่างๆ ดีมากเลยนะ แต่ตอนนี้เราก็แทบไม่เห็นอะไรแล้วครับ เพราะเครื่องบินอะ มันไปจ่อยิงซะขนาดนั้น ยอมแพ้ดีกว่านะ บลูน เอาตัวเด็ดของผมอีกตัวหนึ่งมาด้วยดีกว่า ไว้ตรงกลาง แน่นอนครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแบบชอบเหมือนกันนะ เอาเป็น Target Independent มันยิงได้กระจุยกระจายครับ เพราะว่าป้อมมันขึ้นสูงไง มันเลยยิงเหนือเหนือสิ่งปลูกสร้างไปได้ บางอันนะนะ แต่โดยรวมก็โอเค ชิวๆครับ เดี๋ยวดูก่อนว่า ดี ดี ที จะโผล่มาให้เราได้เห็นหรือเปล่า หรือว่าจะพังไปก่อน เนี่ย มายัง มาไหม มาแล้ว โผล่มาแป๊บเดียวเอง ผมว่าผมไม่ต้องสร้างอะไรแล้วนะ การป้องกันทั้งหมดมันโอเคแล้ว เราก็ปล่อยจนถึง end game กันเลยแล้วกันนะ การป้องกันมันโอเวอร์ไปหน่อย โอ้ แต่ถ้าเราอยากได้เครื่องบินเพิ่ม เราเล่นเรือเพิ่มได้ ไว้ตรงไหนดีล่ะ ตรงนี้แล้วกัน มันแบบไม่มีพื้นที่ให้วางเลยอะ ไปกับสายบน ผมแอบชอบเหมือนกันนะสายเนี้ย เพราะว่ามันจะมีเครื่องบินตัวน้อยๆบินว่อนกันเลยครับ ด่านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งด่านเครื่องบินนะ โชว์ความสามารถของสาย military ออกมาให้เห็นได้แบบสุดยอดเลย ทั้ง Buccaneer ทั้งเครื่องบินต่างๆ เครื่องบินเนี่ยเก่งทุกตัว เก่งทุกตัวดีมาก ด่าน เก้าสิบห้า ไหนขอเชยชมหน่อย มาแล้ว หายไปหมดเลย ไม่น่ากลัวเลยครับ <laughs> อย่างนี้ก็ไม่ต้องกังวล สบายๆไปครับ ผมบอกแล้วผมเก็บเงินแล้ว ผมไม่ไม่ซื้ออะไรละ มันชิลแล้วล่ะ อือฮึ ขออนุญาตนะทุกคน ผมกำลังจะไอหนึ่งทีนะครับ ไม่มีแถมทีเดียวพอ เพื่อเดียว เงินเยอะแยะเลยครับ มีเป็นแสน สบายๆ พอใจกับตัวเองมากเลย ด่าน เก้าสิบแปด ที่ว่าอันตรายแต่เจอเรือขนาดนี้นี่ ไม่มีคำว่าอันตรายครับ ไม่ได้โผล่ตัวมาให้เห็นเลยด้วยซ้ำ คุณจะเห็นแต่ทุกอย่างมันลุมยิงอยู่ข้างหน้า โหดมากนะ การป้องกันแบบเนี้ย ดี ดี ที เสริมเหล็ก ทำอะไรเราไม่ได้หรอก ด่าน หนึ่งร้อย สบายแน่นอน เพราะเรามี tier ห้าหลายตัวมากครับ เป็น challenge สบายๆ เก็บ Insta Monkey ได้เป็น Village เนาะ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็โอเคนะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น อย่างน้อยก็ให้ความสามารถในการซื้อตัวได้ถูกลง ก็ถือว่าเป็นสายที่ไปได้หมดนะ แต่ถ้าดีที่สุดแบบสายกลางหรือว่าสายบนจะดีกว่า ผมขอไปต่ออีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน ติดลมครับ ติดลม อยากจะรู้ครับว่า ถ้าผมไม่ซื้ออะไรเพิ่มมันจะไปได้ไกลสักขนาดไหน แต่ถ้าให้ผมเดาไหมว่าตัวไหนเป็นตัวที่ทำ damage ได้สูงสุดผมพอจะเดาออกนะ มีใครเดาถูกไหมล่ะ ผมเดาว่า Flying Fortress เจ้าเครื่องบินลำใหญ่ที่บินแล้วก็ยิง missile ใส่นั่นแหละ ผมเดาว่าเจ้าเนี่ยแปดแสน เฮ้ยหรือว่าเจ้านี่ สี่แสนโอเคชนะแล้วล่ะ ถ้าไม่ในนี่แสนเดียว เจ้านี่เหรอสองแสนโอ้ขนาดมาช้ากว่านะเนี่ย ยิงโหดอยู่ เจ้านี่แสนหนึ่งทั้งทั้งที่มาช้า ยังไงเจ้าเนี่ยแหละก็นำครับ เพราะว่าการโจมตีที่ยิงไปหาเป้าหมายตลอดเวลา มันเป็นอะไรที่แบบชัดเจนสุดๆเลย สวยงามมาก โชว์ความสามารถออกมาสิ คือด่านนี้มันให้เล่นมุมแมลงแค่สองตัว ถ้ามันให้สามตัวผมอาจจะทำ tier หกออกมาก็ได้นะ <laughs> พอพอมันให้แค่สองตัวผมเลยทำไม่ได้ไง เพราะว่ามันต้องมี tier ห้าทั้งสามสาย ขั้นต่ำต้องมีสามตัวครับ เราจะทำได้เลเวลหนึ่ง ทำเป็น tier หกเลเวลหนึ่งได้ ชิวๆ ดี ดี ที มาก็ จบครับ จบเฮ จบเฮ สบายสบาย สู้เขา เดี๋ยวสักร้อยสิบแล้วก็พอแล้วเนาะ อยากเล่นเพลินๆ ชิลๆ ร้อยแปดแล้ว ถล่มแบบสบายๆครับ พอไม่ใช่ด่าน elite แล้ว อะไรๆมันก็ดูชิลไปหมดเลย <laughs> ชอบนะ เล่นด่านที่มันแบบชิลๆความคิด แต่นานๆทีตึงบ้างก็ไม่ไม่เป็นไรครับ challenge ดี สนุกดี แต่ก็อย่าตึงตลอดเวลาครับ เดี๋ยวหน้าเรามันจะเป็นตูดเรา อย่างนี้แหละกำลังดี อะไรนะ ได้ยินเสียงเหล็ก เดาว่าเป็น ดี ดี ที สินะ ด่านร้อยสิบละ ด่านร้อยสิบก็จะจบแบบสบายสบายครับ นี่ไง เห็น ดี ดี ที ไหม มันวิ่งมาอย่างเร็ว แต่ว่ามันมาโดน slow เพราะว่าโดน Heli Pilot ของเรา ผมได้บอกว่าสายกลางเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ได้นะ ความสามารถในการแบบ slow ดี ดี ที ได้เนี่ย สุดยอดเลย หายากมากความสามารถแบบนี้ มันจะมีแต่ stun ไปเลย แล้วก็ slow แต่ถ้าเป็น slow ในรูปแบบอื่นอ่ะ มัน มันไม่สามารถทำได้ตลอดเวลา อย่างของนินจาอย่างเงี้ย มันต้องแล้วแต่ skill ใช่ไหมล่ะ กับตัว <coughs> น้ำแข็งอย่างเงี้ย มันก็ต้องแล้วแต่ skill อีก แต่ Heli Pilot มันอยู่ตลอดตรงจุดนั้น แถมบินได้ด้วย ถ้าเรา ตั้งไว้ในจุดดีๆอ่ะ จะ จะโกงมากๆเลย ดี ดี ที จะแพ้ในจุดนี้นะ ประมาณนั้นกันครับ เอาละครับทุกคนแล้วก็จบกันไปนะครับกับ challenge ในครั้งนี้นะ เป็น challenge ชิวๆอีกหนึ่งอย่างเนาะผมก็โอเคเวลาเล่นด่านชิวๆแล้ว มัน สบายดีครับ เอาโอเค ไม่ให้เสียเวลาแล้วดีกว่า การเล่นในครั้งนี้น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์นะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นะครับ ส่วนตัวผมPunzaHoney ขอขอบพระคุณทุกคนในการรับชมมากเลย แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม